สวัสดีครับผมธนูทนายความสำนักงานกฎหมายธนู คลิปนี้เป็น EP ที่ 3 จะพูดในเรื่องการรับรองบุตรตามกฎหมายในกรณีที่บิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1546 สรุปใจความสำคัญได้ว่าในกรณีที่บิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน บุตรที่เกิดมานั้นกฎหมายให้ถือว่าเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของมารดาหรือผู้หญิงแต่เพียงฝ่ายเดียว โดยวิธีการรับรองบุตรของบิดานั้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1547 มี 3 วิธี วิธีที่ 1 บิดาและมารดาจดทะเบียนสมรสกันภายหลัง วิธีที่ 2 บิดาเป็นผู้ขอจดทะเบียนรับรองบุตร ซึ่งมีด้วยกัน 2 กรณี กรณีที่ 1 มารดาและบุตรให้ความยินยอมต่อหน้านายทะเบียนณสำนักงานเขตหรือที่ว่าการอำเภอ โดยมีเงื่อนไขว่าเด็กที่สามารถให้ความยินยอมได้นั้น ต้องสามารถสื่อสารอ่านออกเขียนได้รู้ผิดรู้ชอบ โดยปกติแล้วก็จะต้องมีอายุตั้งแต่ 7-8 ขวบขึ้นไป กรณีที่ 2 หากทั้งมารดาและบุตรไม่อาจให้ความยินยอมได้ตัวอย่างเช่น มารดาเสียชีวิต วิกลจริตหรือบ้า หรือเด็กอายุน้อยไร้เดียงสาเกินไป ในกรณีนี้บิดาต้องยื่นคำร้องต่อศาลให้มีคำสั่งอนุญาตเท่านั้น กรณีวิธีที่ 3 พูดบ้านๆคือ ท้องแล้วไม่รับผิดชอบ ในกรณีนี้มารดาต้องยื่นคำฟ้องต่อศาลขอให้ศาลมีคำพิพากษาว่าชายคนดังกล่าวเป็นบิดาของบุตร ซึ่งส่วนใหญ่แล้ววิธีนี้ก็จะต้องมีการตรวจ DNA ในการดำเนินคดีจะมีด้วยกันทั้งหมด 5 รูปแบบนะครับ รูปแบบที่ 1 มารดาให้ความยินยอม บิดาในฐานะผู้ร้อง เมื่อยื่นคำร้องต่อศาลแล้วจะต้องพา มารดาและบุตรไปให้ถ้อยคำต่อเจ้าหน้าที่สถานพินิจ อีกทั้งมารดาต้อง ไปให้การเบิกความต่อศาลยืนยันว่าผู้ร้องเป็นบิดาของบุตรจริง รูปแบบที่ 2 มารดาไม่ให้ความยินยอม ในกรณีนี้บิดา ต้องยื่นคำร้องต่อศาลและขอให้ศาลมีคำสั่งให้ส่งหมายนัดไต่สวนคำร้องและสำเนา คำร้องไปยังมารดาเพื่อให้ทราบและใช้สิทธิ์คัดค้านตามกฎหมาย หากไม่มาคัดค้านก็ถือว่ายินยอม แต่ถ้าคัดค้าน ปฏิเสธว่าไม่ใช่พ่อลูกกัน กรณีนี้ก็ต้องมีการตรวจ DNA ในการตรวจ DNA นั้นกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนก็คือต้องตรวจได้เฉพาะโรงพยาบาลของรัฐเท่านั้น เช่น โรงพยาบาลรามาธิบดี โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ หรือโรงพยาบาลตำรวจ สำหรับค่าบริการตรวจ DNA นั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 6,500 บาทต่อคน ซึ่งจะต้องตรวจทั้ง 3 คนนะครับ กรณีมารดาเสียชีวิต ส่วนใหญ่ศาลจะมีคำสั่งให้บิดาและบุตรไปตรวจ DNA แล้วนำผลการตรวจมาแจ้งให้ศาลทราบ วิธีรูปแบบที่ 3 ฟ้องคดีบิดาให้รับเด็กเป็นบุตรตามที่ได้แจ้งไว้นั่นก็คือท้องแล้วไม่รับผิดชอบ มารดาในฐานะผู้แทนโดยชอบธรรมของบุตรก็จะเป็นผู้ฟ้องคดี ซึ่งส่วนใหญ่การฟ้องคดีในรูปแบบนี้ก็เพื่อที่จะต้องการเรียกร้องค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรนั่นเองนะครับ รูปแบบที่ 4 กรณีบิดาเป็นชาวต่างชาติตามพรบว่าด้วยการขัดกันแห่งกฎหมายพ.ศ. 2481 มาตรา 31 กำหนดให้การรับรองบุตรต้องเป็นไปตามกฎหมายสัญชาติของบิดา หมายความว่าบิดาในฐานะผู้ร้อง เมื่อยื่นคำร้องต่อศาลแล้วต้องอ้างกฎหมายสัญชาติของตนเกี่ยวกับเรื่องการรับรองบุตรพร้อมกับแปลเป็นภาษาไทยนำเสนอต่อศาล อีกทั้ง เพื่อสามารถนำคำพิพากษาของศาลไทยไป มีผลใช้บังคับได้ที่ประเทศของตน ในทางกลับกันกรณีมารดาเป็นชาวต่างชาติก็ให้ใช้กฎหมายไทย หากบิดาหรือมารดาชาวต่างชาติไม่สามารถสื่อสาร พูด หรืออ่านภาษาไทยได้ในกรณีนี้ต้องใช้ล่าม ในการดำเนินการช่วยแปลภาษาในขั้นตอนของการให้ถ้อยคำต่อเจ้าหน้าที่สถานพินิจและ เบิกความในชั้นศาลนะครับ รูปแบบสุดท้ายรูปแบบที่ 5 กรณีบิดาเสียชีวิตการรับรองบุตรรูปแบบนี้ บุตรจะต้องเป็นผู้ร้องยื่นต่อศาลขอให้ศาลมีคำสั่งว่าตนเป็นบุตรของผู้ตาย โดยต้องมีหนังสือให้ความยินยอมจากญาติพี่น้องผู้ซึ่งมีสิทธิ์รับมรดกของบิดาด้วยเสมอ ใน กรณีรูปแบบนี้ส่วนใหญ่ ก็คือต้องการจะนำคำสั่งของศาล ไปยื่นเพื่อขอรับเงินบำเหน็จชราภาพเงินสงเคราะห์กรณีตายจากสำนักงานประกันสังคมนะครับขั้นตอนและระยะเวลาดำเนินคดีเมื่อยื่นคำร้องต่อศาลแล้วศาลจะกำหนดวันนัดไต่สวนประมาณ1 เดือนครึ่งถึง2 เดือนโดยในระหว่างนั้น บิดาในฐานะผู้ร้องต้องพา มารดาและบุตรไปให้ถ้อยคำต่อเจ้าหน้าที่สถานพินิจเพื่อทำรายงานข้อเท็จจริงเสนอความเห็นต่อศาลประกอบการพิจารณา สำหรับในวันนัดไต่สวนคำร้องนั้น บิดาในฐานะผู้ร้องมารดาและบุตรจะต้องไปพร้อมกันที่ศาลเพื่อดำเนินการเบิกความไต่สวนหาก พ้นกำหนด 1 เดือนนับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำสั่งอนุญาตแล้ว ก็สามารถขอคัดถ่ายคำสั่งพร้อมกับหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดนำเอกสาร 2 ฉบับนี้ไปยื่นขอจดทะเบียนต่อนายทะเบียนณ สำนักงานเขตหรือที่ว่าการอำเภอใดก็ได้ โดยต้องมีพยาน 2 คน จึงถือว่าการจดทะเบียนรับรองบุตรนั้นสมบูรณ์ตามกฎหมาย รวมระยะเวลาทั้งสิ้นประมาณ 3-4 เดือน ผลของการจดทะเบียนรับรองบุตรที่สำคัญคือ ถือว่าเป็นบิดาและบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายนับตั้งแต่วันที่บุตรเกิด 2. บิดามีอำนาจปกครองบุตร 3. เกิดสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายต่อกัน เช่น การอุปการะเลี้ยงดู การรับมรดกในฐานะทายาทโดยธรรม การลดหย่อนภาษี สุดท้ายครับ การจดทะเบียนรับรองบุตรเมื่อมีการดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วไม่สามารถที่จะเพิกถอนได้นะครับ ในประเด็นกฎหมายที่น่าสนใจการเตรียมเอกสารในการ ดำเนินการคดีในชั้นศาล รวมทั้งค่าใช้จ่ายและค่าขึ้นศาลต่างๆ สามารถอ่านดูได้ในเว็บไซต์ตามลิงก์ที่ระบุด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ สวัสดีครับ